ในปี 2569 นี้ โชคชะตาได้จัดวางดวงดาวที่เน้นการส่งเสริมตัวตน และการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากบุญเก่า โดยมีแรงขับเคลื่อนจากดวงดาวสำคัญสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวกุม หากเราพูดถึงตามหลักการโหราศาสตร์ ความหวังในปี 69 ที่เกิดขึ้นจากดวงดาวจะมีเรื่องใดบ้างไปรับฟังกันได้ หากสนใจเรื่องราวทางโหราศาสตร์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในบริบทผู้ใหญ่ผู้สูงวัย ฝากกดติดตามช่องเพื่อนคุณ59สำหรับในแต่ละปีดาวที่มีความสำคัญกับชีวิตของทุกๆราศีก็คือดาวพฤหัสดาวเสาร์และดาวราหูสำหรับในปี 69 ก็เช่นกัน พ่อแม่พี่น้องชาวกุมจะมีดาวพฤหัสโคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะ ดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนการเงิน และดาวประจำตัวเป็นเกษตราธิบดี ด้วยองค์ประกอบของดวงดาว ถึงเวลาที่ท่านจะฉายแสงความเป็นผู้นำที่ไม่เหมือนใคร และได้ใช้ความมั่นคงทางการเงินที่สร้างมาเพื่อความสุขให้กับลูกหลานและสังคม ขอเชิญทุกท่านมาพิจารณา 5 ความหวังที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี 69 สำหรับในข้อแรก ความหวังที่จะได้พลังชีวิตและได้บารมี จงเป็นตัวของตัวเองอย่างมีสติ ความมั่นใจที่มาพร้อมปัญญาย่อมเป็นแสงสว่างแก่ผู้อื่น ความหวังข้อนี้มาจากการที่ดาวราหูผู้เป็นเจ้าเรือนตนุหมายถึงตัวตน ได้โคจรเข้ามาสถิตในภพเรือนตนเอง ได้ตำแหน่งมั่นคงทางดวงดาว ที่เรียกว่ามั่นคงและเข้มแข็งที่สุด นี่คือสัญญาณของการเกิดใหม่ของบุคลิกภาพและความมั่นใจ ชาวกุมในวัยนี้จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะท่านจะมีอิทธิพลและบารมีที่ดึงดูดคนให้เข้ามาหา ไม่ว่าท่านจะแต่งตัวเรียบง่ายเพียงใด แต่คำพูดและการวางตัวของท่านจะมีความหนักแน่นและสร้างแรงบันดาลใจ ผู้คนจะเข้ามาขอคำแนะนำในเรื่องต่างๆ และท่านกล้าที่จะทำสิ่งที่แตกต่างจากสังคม ท่านจะมองโลกในมุมที่ไม่ยึดติดและเป็นอิสระมากขึ้น ซึ่งเป็นลักษณะของราหูที่นำพาท่านไปสู่ความเข้าใจในความไม่แน่นอนของชีวิต การปล่อยวางความยึดติดในกฎเกณฑ์เดิมๆ ทำให้ท่านรู้สึกสบายใจและมีพลังงานในการทำสิ่งใหม่ๆ ด้วยพลังใจที่เข้มแข็ง ส่งผลดีต่อสุขภาพ ท่านจะมีกำลังใจในการดูแลตัวเองอย่างไม่ย่อท้อ หรืออาจค้นพบวิธีการดูแลสุขภาพที่ไม่เป็นไปตามกระแสของคนอื่น แต่ก็ได้ผลดีอย่างน่าอัศจรรย์ หลักธรรมที่เกี่ยวข้องคือ อัปปมัญญา ความไม่จำกัดในความดี โดยเฉพาะมุทิตา ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี การใช้ความเป็นตัวของตัวเองอย่างสร้างสรรค์ สอนว่าจงเป็นอิสระจากความคาดหวังของผู้อื่น และใช้ชีวิตในแบบของเราอย่างมีปัญญา การรักตัวเองแต่เมตตาต่อผู้อื่นคือการปฏิบัติที่สำคัญ สำหรับความหวังในข้อที่ 2 โชคลาภทางการเงินจากบุตรหลานและงานอดิเรกที่ทำด้วยความสุข การให้การสนับสนุนด้วยความเมตตาแก่บุตรหลานย่อมเป็นรากฐานแห่งการสร้างบุญ ความหวังข้อนี้มาจากการที่ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกดุมภะและลาภะโคจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะ อันหมายถึงบุตรหลานบริวารความสุขหรืองานอดิเรก ชาวกุมจะรู้สึกถึงความสุขในการใช้เงินทองที่หามาได้เพื่อลูกหลาน หรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่า ท่านอาจให้ทุนการศึกษาช่วยเหลือการเงิน หรือลงทุนในความสุขของพวกเขา การให้ด้วยใจเมตตาจะนำมาซึ่งความปิติและโชคลาภคืนมาอย่างต่อเนื่อง งานอดิเรกที่สร้างรายได้หรือโชค ท่านอาจค้นพบว่างานอดิเรกที่ทำด้วยความสุข สามารถนำมาซึ่งรายได้เสริมหรือโชคลาภ เช่นการทำอาหารงานฝีมือ การลงทุนเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความรู้ที่สนใจ ความสุขที่เกิดจากงานอดิเรกจะกลายเป็นความมั่งคั่งที่คาดไม่ถึง ท่านอาจได้รับแรงผลักดันให้ใช้เงินเพื่อความสุขสบายและการพักผ่อนของตนเองมากขึ้น เช่นการเดินทางท่องเที่ยวที่ไม่ไกลมาก ซื้อหนังสือหรืออุปกรณ์สำหรับงานอดิเรก การใช้เงินเพื่อเติมเต็มความสุขนี้คือการให้รางวัลแก่ชีวิตที่ทำงานหนักมาโดยตลอด หลักธรรมที่เกี่ยวข้องคือทานบารมี และปิยพจนา วาจาอันเป็นที่รัก การใช้ทรัพย์เพื่อบุตรหลานสอนว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงคือการได้เห็นความสุขของคนที่เรารัก การให้ด้วยปัญญาคือการสร้างบุญที่มั่นคง สำหรับความหวังข้อที่ 3 ก่อเกิดความมั่นคงทางการเงินระยะยาว ผ่านการจัดการทรัพย์สินอย่างมีวินัย ความสุขที่เกิดจากความมั่นคงย่อมเป็นฐานที่ตั้งของการทำความดี จงจัดการทรัพย์สินด้วยวินัยที่เด็ดขาด ความหวังข้อนี้มาจากการที่ดาวเสาร์ผู้เป็นดาวแห่งวินาศได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนการเงิน แม้ราหูจะทำให้ท่านใจใหญ่ แต่ดาวเสาร์จะช่วยให้ท่านมีวินัย โดยเฉพาะการจัดการรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียหรือการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ท่านจะสามารถลดรายจ่ายที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ และเริ่มวางแผนการใช้จ่ายระยะยาวอย่างรอบคอบ ท่านอาจได้รับเงินก้อนจากแหล่งไม่คาดคิด เช่นเงินประกันเงินชดเชย รายได้จากต่างประเทศ และเงินนี้จะถูกนำมาใช้เพื่อสร้างความมั่นคง การลงทุนในพันธบัตรระยะยาวหรือการจัดสรรเงินบำนาญให้มีระบบมากขึ้น การใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจะเป็นไปในทิศทางของการลงทุนเพื่อความสงบ เช่นการซื้อที่ดินเพื่อสร้างสำนักปฏิบัติธรรม การบริจาคครั้งใหญ่เพื่อศาสนา หรือการใช้เงินเพื่อการศึกษาธรรมะในสถานที่ปลีกวิเวก การใช้ทรัพย์เพื่อสร้างบุญนี้คือความมั่นคงทางใจที่ยั่งยืนที่สุด วาจาที่หนักแน่นในการจัดการการเงิน ท่านจะมีความกล้าหาญและเด็ดขาดในการพูดคุยและจัดการเรื่องการเงินกับลูกหลานหรือคนใกล้ชิด การพูดอย่างมีเหตุผลและมีวินัยจะช่วยป้องกันปัญหาทางการเงินในอนาคต หลักธรรมที่เกี่ยวข้องคืออริยมรรคมีองค์8โดยเฉพาะสัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ การจัดการเงินด้วยวินัยสอนว่าความสุขที่ยั่งยืนคือความสุขที่เกิดจากการไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น การมีวินัยทางการเงินคือการปฏิบัติศีลอย่างหนึ่ง สำหรับในข้อต่อมา ความหวังที่จะได้ความสุขและความสำเร็จให้แก่บุตรหลานด้วยกำลังทรัพย์และบารมีของเรา การมอบโอกาสให้บุตรหลานได้แสดงศักยภาพ ย่อมเป็นบุญที่ปิติให้แก่ผู้ให้ ความหวังข้อนี้เป็นการรวมพลังของดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะในภพปุตตะ ก่อเกิดการสนับสนุนสู่ความสำเร็จของลูกหลาน ท่านจะใช้ความสามารถเครือข่ายและกำลังทรัพย์ เพื่อผลักดันลูกหลานหรือบริวารให้ประสบความสำเร็จ ในด้านที่พวกเขาต้องการ ท่านอาจใช้บารมีส่วนตัวเข้าไปช่วยเปิดทาง ให้คำปรึกษาที่ชาญฉลาด หรือเป็นผู้ลงทุนให้กับธุรกิจเล็กๆของพวกเขา ชาวกุมจะได้รับความปิติอย่างยิ่งจากการได้เห็นผลงานหรือความสำเร็จของคนรุ่นหลัง ความสุขนี้จะเป็นโชคลาภทางใจที่สำคัญในปีนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินทองซื้อไม่ได้ ท่านได้รับแรงบันดาลใจให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวกุม ไปลงทุนในงานสร้างสรรค์หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ร่วมกับคนหนุ่มสาว การเข้าร่วมโครงการเหล่านี้จะทำให้ท่านรู้สึกสดชื่นและทันสมัย การเป็นผู้อำนวยการความสุข บทบาทของท่านจะเปลี่ยนจากผู้ดูแลเป็นผู้อำนวยการความสุข ท่านจะใช้ปัญญาและทรัพย์สินเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งความสุขและการเรียนรู้ให้กับครอบครัว หลักธรรมที่เกี่ยวข้องคือสังคหวัตถุ4เรียกว่าหลักการสงเคราะห์ โดยเฉพาะอัตถจริยา การประพฤติประโยชน์ การสนับสนุนลูกหลานจะสอนว่า การมอบโอกาสและกำลังใจอย่างเต็มที่คือการสร้างอนาคตที่ดีงามให้กับสังคม สำหรับในข้อสุดท้าย ความหวังที่จะได้สละทรัพย์เพื่อสร้างบุญ การสละทรัพย์ด้วยใจบริสุทธิ์ย่อมเป็นบุญใหญ่ที่ขจัดความมืดมิดในใจได้ ความหวังข้อนี้เป็นการสังเคราะห์พลังงานจากราหู ดาวเสาร์และดาวพฤหัส เพื่อนำไปสู่เป้าหมายทางจิตวิญญาณ การบริจาคเพื่อโครงการใหญ่ความมั่นคงทางการเงิน และแรงขับเคลื่อนที่เป็นเอกลักษณ์ ท่านมีความมุ่งมั่นที่จะบริจาคเพื่อสนับสนุน โครงการหรือกิจกรรมสนับสนุนให้กับสังคม ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของชาวกุม การกระทำนี้จะนำมาซึ่งชื่อเสียงและความดีงาม การใช้เงินไปเพื่อการปลีกวิเวก ท่านมีความสุขกับการใช้จ่ายเงิน เพื่อปลีกวิเวกหรือการแสวงหาความสงบ เช่นการจัดสรรเงินเพื่อสร้างห้องปฏิบัติธรรม การสนับสนุนค่าใช้จ่ายเข้าคอร์สวิปัสสนา หรือการเดินทางไปสถานที่ห่างไกลเพื่อพักผ่อนอย่างแท้จริง การเปลี่ยนทรัพย์ทางโลกให้เป็นทรัพย์ทางธรรม การใช้จ่ายเงินในเรื่องเหล่านี้จะทำให้ท่านรู้สึกถึงความสงบใจที่แท้จริง และเข้าใจว่าทรัพย์สินทางโลกนั้นไม่เที่ยง การสละทรัพย์เพื่อธรรมะคือการเปลี่ยนทรัพย์โลกให้เป็นทรัพย์ธรรมที่ติดตัวไปในภพหน้า การเป็นแบบอย่างของการให้ ชาวกุมจะกลายเป็นแบบอย่างของผู้ที่ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีคุณค่า คือการใช้เงินทองที่หามาได้เพื่อประโยชน์กับผู้อื่นอย่างแท้จริง การกระทำนี้คือความหวังที่จะทำให้ชีวิตบั้นปลายมีปัญญาและเกิดความสงบสุข หลักธรรมที่เกี่ยวข้องเรียกว่าอัปปมัญญา โดยเฉพาะอุเบกขา ความวางเฉย การสละทรัพย์อย่างมีปัญญา สอนว่าความรวยที่แท้จริงคือการมีจิตใจที่พร้อมจะให้ การปล่อยวางความยึดติดในทรัพย์สินคือความสงบที่ยั่งยืน ข้อต่างๆเหล่านี้ได้สรุปมาจากการตีความดวงดาว จะดีมากดีน้อยอย่างไร ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาบุญวาสนาของแต่ละท่านด้วย สามารถรับฟังเพื่อเตือนใจหรือนำไปปรับใช้เพื่อชีวิตที่สงบสุขในปี 69 ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวกุมสมดังตั้งใจทุกประการ สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน มีโชคมีลาภตามบุญวาสนาของแต่ละท่าน กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ